กำลังลงเอาเกลือลงจากรถถวายหลวงพ่อท่านนะคะ ที่วัดแสงธรรมจารึกแล้วก็ นี่นะ
เอออีละ มีตึงเข้ามีตึงเกลือแล้วนะ
มีตึงข้าวมีตึงเกลือ
แล้วน้ำเป็นเอาไปพุ่นละ
วันนี้วันนี้ นิมิตดีเราได้มาเจอหลวงปี้ที่วัดนี้เนาะ ก็เลยตั้งใจญาติโยมตั้งใจจะเอาเกลือ เอาข้าวสารมาทาน จะได้เป็น นาบุญ <laughs> โยม
เป็นเนื้อนาบุญ
เนื้อนาบุญเนาะ อันนี้มันที่มันสงบเนาะ น่าอยู่ขนาดเลย
ครับ ครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่นี่ หมู่บ้าน ห้วยบาบ้านะครับ ที่เอาข้าวสารกับเกลือ มาถวายไว้ณหมู่บ้านนี้นะครับ แล้วพระจะได้นำไปแจกให้ชาวบ้าน นะครับ เกลือไปแจกให้ชาวบ้าน ข้าวสารเนี่ยไม่ได้เอามาเยอะก็ให้พระไว้ท่านเอาไว้ฉัน นะครับ ก็ขอให้ ทุกคนที่ร่วมทำบุญกับผมนะครับ นะเดี๋ยวดูวิดีโอนี้แล้วก็จะรู้ว่าเรามาทำถึงที่แล้ว
เพื่อนๆ
นะเดี๋ยวพระท่านรับท่านสวดให้แล้ว แล้วก็ จะแบ่งปันกุศลให้ทุกคนที่ร่วมทำบุญกับผมนะครับ สาธุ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 
วาริวหาปุราปาริปุเรติสังครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังปะกปติจิตังปฏิตันตุงหัง ขิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนาลโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันตารโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังยยสิทธิธนาพังโสภะสิริจุอายุจวะนันตวัสติภวันตุเตภวตุสัมภมังคลาลังคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุเทภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลาลังคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสุเทภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลาลังคันตุสัพพเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนัสทธาสุเทภวันตุเต
สาธุ
ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ก็ขอ ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกคุ้มจงปกปักคุ้มครองคณะศรัทธาให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละจตุพระปัจจัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
สาธุสาธุสาธุ